ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลแชมป์เก่าจะต้องบุกไปเยือนผู้ชนะระหว่างเซาท์แฮมป์ตันหรือชูบิรีสโมสรจากลีกวันในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ โดยโปรแกรมการแข่งขันจะมีขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคม ซึ่งถ้าหากทางทีมนักบุญผ่านเข้ารอบมาได้ อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันสองนัดติดต่อกัน ที่พวกเขามีคิวไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม และในรอบที่ห้าที่มีการจับสลากในวันเดียวกันนี้ ปรากฏว่าหากอาร์เซนอลผ่านเข้ารอบต่อไปได้ก็มีโอกาสที่จะต้องไปเยือนวูฟแฮมป์ตัน เรียกได้ว่าเส้นทางการป้องกันแชมป์สำหรับทัพปืนใหญ่หนักอึ้ง มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตอบคำถามเกี่ยวกับข่าวลือการซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลช่วงตลาดรอบสองเดือนมกราคม ต่อเรล่ากับสถานการณ์ที่แอตเลติโก ผมได้มีการคุยกับลูคัสเขาเริ่มต้นได้ดีแต่ตอนนี้เขาขาดโอกาสในการลงเล่นมันสามารถเกิดขึ้นได้แอตเลติโกกำลังทำงานได้ดีพวกเขาเป็นจ่าฝูงของลาลิกาสเปนมันเป็นเรื่องยากที่ยึดตัวจริงผมรู้จักนิสัยของลูคัสดีเขาจะพยายามสู้ต่อและดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น การลือว่าอาร์เซนอลได้ติดต่อกับเอเย่นของเอมี่ บูเอนเดียแล้ว เรามีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะแต่ผมไม่สามารถออกมาพูดเป็นรายบุคคลได้ แมตต์ มาร์ซี่ย้ายออกไปและจะมีการเซ็นประตูใหม่เข้ามา เรากำลังประเมินสถานการณ์ในสามตำแหน่งของพื้นที่ผู้รักษาประตูและเรากำลังมองหาทางเลือกที่แตกต่างในช่วงตลาดรอบนี้ ข่าวปล่อยลูนัสสันออกไปแบบยืมตัว เรากำลังประเมินสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสามผู้รักษาประตูการพูดคุยมีมาตั้งแต่ซัมเมอร์ภายในสโมสรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแตกต่างจากที่เราคิดเพราะสถานการณ์กับเอมี่มาร์ติเนสเราไม่มีเวลามากพอที่จะทำแบบที่เราต้องการและเราตัดสินใจประเมินสถานการณ์ในตลาดรอบนี้ถึงสิ่งที่เราพยายามที่จะทำ และเราต้องตัดสินใจว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรกับสามตำแหน่งของผู้รักษาประตู เอ็นเคเทียมีข่าวว่าเวสต์แฮมสนใจเขาจะถูกขายหรือไม่ไม่ สถานการณ์ของเมซุตโอซิลความเข้าใจของผมจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วเอดูและสโมสรกำลังมีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้ และระยะยาว และเมื่อเรารู้บางอย่างเราจะประกาศออกมา จริงหรือไม่ที่ร็อบโฮลดิ้งได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วมันคือบางอย่างที่เราจะประกาศในเร็วๆนี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลมองว่าสองเกมถัดไปที่จะเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซและนิวคาสเซิลจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขากล่าวว่าผมคิดว่าในอีกสองเกมถัดไปมันสำคัญในการมองทิศทางของเราและกับสิ่งที่เราได้ปรับปรุงและผลการแข่งขันที่เราได้รับในช่วงที่ผ่านมาเราต้องการรักษาความสม่ำเสมอ และมีความเชื่อมั่นว่าเราจะลงสนามไปเล่นทุกเกมด้วยความรู้สึกว่าเราลงไปเพื่อชัยชนะ ยิ่งเราชนะมากขึ้นยิ่งทำให้ความรู้สึกของทีมดีขึ้นกว่าเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าเราเริ่มคิดเกี่ยวกับตารางคะแนนในทิศทางที่แตกต่าง ถ้าเราสามารถเอาชนะในสองเกมนี้ได้ และความคิดของเราจะไปในเชิงบวก คริสตัลพาเลซเป็นทีมที่อันตราย และพวกเขาแสดงให้เห็นในการเจอกับทีมใหญ่ คุณรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร พวกเขามีนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่สูง และไม่ต้องการโอกาสมากมายในการทำให้ทีมชนะ ดังนั้นเราต้องระวังให้ดี เราจำเป็นต้องคุมเกมเอาไว้ให้ได้ทั้งหมด เราจะเดินหน้าตั้งแต่นาทีแรกเพื่อพยายามชนะ บุกใส่พวกเขา และระวังจุดแข็งที่พวกเขามี และพยายามควบคุมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อัปเดตอาการเจ็บของมาร์ติเนลลี่ เรายังไม่รู้ว่าเขาเจ็บหนักแค่ไหน เขากำลังเข้ารับการสแกนในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ แต่เมื่อวานเขาได้ทดสอบ มันดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ดังนั้นหวังว่าการสแกนในวันนี้จะไม่เจออะไรรุนแรง และเราได้กาบี้กลับมาโดยเร็ว เราจะรู้มากขึ้นในวันพรุ่งนี้ มาร์ติเนลลี่จะกลายเป็นนักเตะกระดูกยุงหรือไม่ มันเป็นเรื่องโชคร้ายมากกว่า เขาบาดเจ็บมาสามครั้ง ครั้งแรกมีการสัมผัส และอีกครั้งมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ดังนั้นผมมองว่าเป็นเรื่องโชคร้ายมากกว่า หวังว่าเขาจะไม่ได้รุนแรง โอกาสลงเล่นของโทมัสปาเต้และกาเบรียล กาเบรียลได้ลงซ้อมกับทีมอีกวัน เขาตรวจพบโควิดและพลาดซ้อมไป สองถึงสาม สัปดาห์ เพราะเขาต้องกักตัว เราคาดหวังว่าเขาจะได้ซ้อมกับทีมในอีกสองวันข้างหน้า และเราจะประเมินว่าเขาพร้อมสำหรับเกมวันพฤหัสบดีหรือไม่ ส่วนโทมัสเขาซ้อมแบบเต็มที่มาตลอด สี่ หรือ ห้า วันที่ผ่านมา เขาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ เราไม่อยากเร่งให้เขาลงเล่นในเกมกับนิวคาสเซิล แต่ผมคิดว่าเขาจะพร้อมสำหรับนัดต่อไป ฟอร์มของเอมิล สมิธโร ผมประทับใจกับฟอร์มการเล่น และศักยภาพที่เขาแสดงออกมาในหลายๆเกมติดต่อกัน ซึ่งปกติดาวรุ่งไม่สามารถทำได้แบบนั้นได้มากนัก วันก่อนนิวคาสเซิลเขาลงไปในเกมเมื่อเราต้องการพลังงานที่แตกต่าง และความอันตรายในกรอบเขตโทษ เขาทำได้อย่างที่เราต้องการ และทำประตูได้ เอมิล สมิธโร มีชื่อเล่นว่าเดอะบรอย เรียกเขาว่าเอมิลเถอะ มันเพิ่งเริ่มต้น และมีอีกหลายอย่างที่เขาต้องทำ The Athletic รายงานข่าวว่าร็อบ โฮลดิ้งได้จรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากำลังวัย ยี่สิบห้า ปี เกือบที่จะย้ายไปเล่นกับนิวคาสเซิลด้วยสัญญายืมตัว เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมในฤดูกาลนี้ และตอนนี้เขาได้ขยายสัญญากับทีมออกไป มิเกล อาร์เตต้าและเอดูเห็นร่วมกันว่าโฮลดิ้งจะเป็นส่วนสำคัญกับแผนในอนาคตของสโมสร ที่ต้องการสร้างทีมที่มีส่วนผสมระหว่างนักเตะที่มีประสบการณ์กับนักเตะดาวรุ่งระดับท็อปคลาส หนึ่งในนักเตะที่อาร์เซนอลพร้อมจะปล่อยตัวออกไปก็คือลูน่าอเล็กซ์ลูนาสันผู้รักษาประตูทีมชาติไอซ์แลนด์ ถ้าหากพวกเขาสามารถหาผู้รักษาประตูสำรองให้กับแบรนด์เลโน่ได้ หลังจากมือกาวรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเกมแพ้แมนซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ในเกมคาราบาวคัพเดือนก่อน ก่อนหน้านี้ทางอาร์เซนอลปล่อยตัวแมตต์มาซีประตูมือสามไปให้กับฮิปเบอร์เนียนแบบถาวร และเจ้าหนูคาวไฮวัย สิบแปด ปี ดีกรีทีมชาติเอสโตเนียจะถูกดันขึ้นมาแทน เมซุตโอซิลอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันเปิดปากออยเฟเนบาเช่ยอดทีมตุรกีเต็มตัว ยกเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เหมือนเรอัลมาดริดท่ามกลางข่าวเตรียมย้ายออกจากอาร์เซนอลในเร็วๆนี้ โอซิลตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ากำลังจะย้ายออกจากอาร์เซนอลไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ยักษ์ใหญ่ของตุรกีในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า ความเป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่มีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อมีแฟนบอลถามว่าเขตไหนในเมืองอิสตันบูลที่เขาชอบมากที่สุด ซึ่งโอซิลก็ตอบว่าคาดิคอย อันเป็นเขตที่ตั้งของสโมสรเฟเนบาเช่ แข่งวัย สามสิบสอง ปีกล่าวว่า ผมโตมากับการเป็นแฟนบอลเฟเนบาเช่ในเยอรมนี คนเชื้อสายเยอรมันเตอร์กิชในเยอรมนีทุกคน ล้วนมีทีมเชียร์จากตุรกี และตัวผมเองก็คือทีมเฟเนบาเช่ เฟเนบาเช่ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับเรอัลมาดริดในสเปน เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ เควิน แคมเบล อดีตกองหน้าของอาร์เซนอล แนะต้นสังกัดเก่าให้ดึงตัวเอมิเลียโน บวนเดีย สตาร์ของนอริชซิตี้ร่วมทีม มีแนวโน้มที่เมซุตโอซิลอาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ หากหาข้อตกลงกันได้ ซึ่งทางปืนใหญ่ได้ทางเอมิล สมิธโรที่ก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลย อย่างไรก็ตามทางแคมเบลเชื่อว่าทีมเก่าควรจะทำข้อตกลงในการคว้าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ แม้แดเนียล ฟาเคนายใหญ่ทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อน จะพยายามรั้งนักเตะเต็มที่ก็ตาม ผมชอบเขาเขาเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติที่มิเกล อาร์เตต้ามองหาจากนักเตะ แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ เขาไม่เพียงแค่ผ่านบอลได้ดีเท่านั้น เขายังสามารถทำประตูได้ และเขาทำงานอย่างหนัก เขาเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากทีมมานานในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ชาญฉลาด มีนักเตะที่ดีในแชมเปี้ยนชิพ และบวนเดียคือหนึ่งในนั้น ผมมั่นใจว่าบวนเดียเองก็ต้องการย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลจริงแท้แน่นอน สำหรับบวนเดียทำไป เจ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นาโปลีตามจีบแบ็กอาร์เซนอล เดอะเทเลกราฟรายงานว่านาโปลีทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังตามจีบคีแรนเทียนี่กองหลังชาวสกอตแลนด์ของอาร์เซนอลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมปืนใหญ่อย่างไม่ลดละ โดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตให้พิจารณา หากเดอะกันเนอร์ต้องการจะขายแบ็กซ้ายรายนี้ออกจากทีม ปืนใหญ่ทบทวนอนาคตตอเรล่า เดลี่มิลเลอร์เปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังทบทวนอนาคตของลูคัสตอเรล่ากองกลางส่วนเกินชาวอุรุกวัยที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้สัญญายืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดโดยมีข่าวว่าพวกเขาเตรียมจะเรียกตัวกลับและขายขาดให้กับฟิออเรนติน่าที่สนใจจะคว้าตัวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีไปร่วมทีมอย่างถาวรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ Official โลเปเตกีเซ็นคุมเซบีย่าต่อถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เซบีย่าทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปนประกาศต่อสัญญากับคูเลนโลเปเตกีกุนซือเลือดกระทิงดุวัย ห้าสิบสี่ ปีออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย หลังจากทำผลงานได้เข้าตาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลก่อน รวมถึงนำต้นสังกัดเบียดไล่ล่าแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ณเวลานี้ หงเบียดราชันไล่ล่าดาวรุ่งโปรตุเกส สื่อหลายสำนักเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดกำลังนำโด่งเป็นตัวเต็งในการคว้านูโน่เมนเดสแบ็กซ้าย wonderkid วัย สิบแปด ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีม โดยตามรายงานระบุว่าต้นสังกัดในโปรตุเกสยินดีจะปล่อยตัวดาวรุ่งแดนฝอยทองรายนี้ออกจากทีม หากได้ข้อเสนอราว สามสิบหก ล้านปอนด์ด้วยกัน ซานโชเปิดใจข่าวพัวพันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจดอนซานโชเปิดใจถึงข่าวการย้ายทีมระหว่างเขาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเจ้าตัวไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องนั้นแต่อย่างใด และขอทุ่มสมาธิทั้งหมดให้กับต้นสังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เท่านั้น หลังจากเพิ่งทำประตูได้ในเกมที่เสือเหลืองบุกเอาชนะไลป์ซิก หนึ่งต่อสาม ในเกมบุนเดสลีกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผีแดงพร้อมเบียดปารีสคว้าตัวกลางฝรั่งเศส เดลิเมลตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะปาดหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงในการล่าลายเซ็นโรแมงฟาบ กองกลางห้องเครื่องชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปีของแบรสทีมในลีกเอิงมาร่วมทีม หลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา สิงห์พร้อมร่วมวงล่าอูปาเมกาโน เดลิสตาร์สื่อในประเทศอังกฤษรายงานว่าเชลซีมีแผนจะเข้าร่วมวงล่าตัวดาโยอูปาเมกาโนกองหลังชาวฝรั่งเศสของอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับ โดยก่อนหน้านี้แข้งวัย ยี่สิบสอง ปี เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อน ไก่สนใจมิลิเตา เดอะซันสื่อจอมแฉแห่งเมืองผู้ดีตีข่าวว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเอแดมิลิเตากองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีของเรอัลมาดริดที่กลายเป็นส่วนเกินในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวหลังจากย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโร โดยสื่อดังกล่าวชี้ว่าไก่เดือยทองเตรียมจะทาบทามปราการหลังชาวบราซิลให้ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษภายในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หอกราชันขอย้ายออกมกราคมนี้ เดลิเมลเปิดเผยว่าลูก้าโยวิชกองหน้าส่วนเกินชาวเซอร์เบียของเรอัลมาดริดมีความต้องการจะย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวในช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังจากเจ้าตัวยังไม่รับโอกาสลงสนามจากซินเนดินซีดานมากเท่าที่ควร โดยปัจจุบันมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจอยู่ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ